สวัสดีค่ะ คนไม่มีแฟน story นะคะ มื้อนี้ขึ้นมาติดตั้งโซลาร์เซลล์หน่วยพิทักษ์ป่าทะนำเจ็นนะคะ ด้านพุ่นเป็นตชดนะคะ เอาละสิพาไปเที่ยวน้ำตกนะคะ ด้านหน้านี่จะเป็นพะลานหินนะคะ เนื้อที่ประมาณ โอ้ บ่แม่น แม่น 50 ไร่พุ่นน่ะ โดยประมาณนะคะนี่ คันว่าย่างลึกๆเนี่ย โอ้ ประมาณ 100 ไร่ พะลานหินทะนำเจ็นนะคะ นี่มีสระน้ำน้อย ข่อยมาตักน้ำหม่องนี้ละนะคะ ได้น้ำสระนี่แหละไปผสมปูนนะคะ สวยงามนะคะ มื้อนี้ได้โอกาสมาก็เลยถ่ายวิดีโอให้รับชมกันนะคะ เพราะว่าส่วนหน่อยที่เจ้าหน้าที่สิให้ชาวบ้านขึ้นมานะคะ นี่มันสิมีบ่อน้ำพร้อมนะคะ ก็พอได้ตักน้ำไปผสมปูนนะคะ น้ำตก ป๊าด เสียงไหม เสียงดังฮอดพี้เลยนะคะ สำหรับผู้ใดชอบนอนกางเต็นท์อีหยังพวกเนี้ย ขออนุญาตเจ้าหน้าที่เขามากาง ข่อยว่าคือสิบรรยากาศได้เลยนะคะ นี่เป็นพะลานหิน อ้าว ฮอดทางเขาแล้ว โอ้ย เสียงน้ำตก เฟรม มากับเฟรมกับสีลุงนะคะ พักเที่ยง มื้อวานนี่พักเที่ยง พากันไปหว่านแห มื้อนี้พักเที่ยงพากันมาน้ำตกนะคะ ยินดีต้อนรับสู่น้ำตกทะนำเจ็นนะคะ ดีๆเด้อ ดีๆ ดีๆ เฟรมมันสิมาอาบน้ำ เสียบักเฟรมมันสิมาอาบน้ำเด้อนี่
โอ้ น้ำไหลคอยเก่าอยู่ เอ๊ะ ตกใหม่ มันสิตกคอมเมนต์ไหม
อย่าปาก อย่าปาก
โอ้ น้ำไหลคอยเก่าเนาะ
จักว่า โอ้ย มื้อนั้นแฮงกว่านี้อยู่
มื้อนั้นแฮงอยู่
มื้อนั้นแฮงกว่านี้อยู่
มาลูก
มันสิอาบหม่องใดเฟรม ว้าย ย่านมื่น โอ้ย ตกหลุม